สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันกันตพัฒน์จาก Kan Smart Home นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านสวยหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์น พื้นที่ 200 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 650 ตารางเมตรนะครับ ด้านหน้านั้นมีประตูทางเข้า 2 บานตรงเข้ามา มีพื้นที่จอดรถเป็นโรงจอดรถหลังใหญ่จอดได้ 4 คันนะครับ ประตูเปิดปิดขยับได้ 2 ด้าน แล้วก็มีที่ชาร์จสำหรับรถ ที่ใช้ไฟฟ้านะครับ ด้านในฝั่งซ้ายเป็นห้องเก็บของทางนี้เป็นสวนที่เดินตรงเข้าไปด้านห้องรับแขกด้านใน ตัวบ้านมีทั้งหมด 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขกนะครับ และมีสวนอยู่ 3 จุดด้วยกัน ตรงมาด้านขวาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้าฝั่งที่เข้าประตูบานเล็กนะครับ ซึ่งด้านในนั้นจัดเป็นพื้นที่สวนสีเขียว เวลาเรา ไปปั่นจักรยานต่างๆ ก็ออกทางนี้ได้นะครับ แล้วครัวนั้นจะอยู่ด้านขวา เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมตรงเข้าไปดูด้านในก่อน เท่าที่ผมดูนะครับ บ้านหลังนี้วัสดุดีทุกอย่าง perfect ทุกจุดเลยนะครับ ชอบมากเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ด้านขวามือตรงนี้เป็น built-in สำหรับใส่รองเท้านะครับ ใส่ได้หลายสิบคู่เลย อาจจะมากถึง 50 คู่นั้นใส่ได้สบายๆนะครับ เราเข้ามาด้านในห้องรับแขกด้านซ้ายมี 1 ห้องนะครับ ด้านขวานี่เป็นห้องโถงใหญ่ ซึ่ง โถงใหญ่นี้เป็นห้องรับแขกชั้นในนะครับ และยังมีทางเดินออกไปยังสวนชั้นในอีกนะครับ ในส่วนหน้าต่างบานต่างๆ ก็จะมีมูลี่สำหรับเปิดปิดรับแสงหรือบังสายตาจากภายนอกนะครับ ฟากซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือครัวยี่ห้อ Gio นะครับ ซึ่งตัว หน้าท็อปของเขานะครับ เป็นเซรามิกความหนาแน่นสูง แล้วก็ผลิตจาก เมืองนอกนะครับนำเข้าจากโซนยุโรป ซึ่งเป็นครัวที่ วัสดุแข็งแรงทนทานราคาไม่เบาเลยนะครับคุณผู้ชม ในฟากนี้ยังมีหน้าต่างที่เราสามารถเปิดรับลมจากสวนข้างนอกได้นะครับ ตัวของครัวนั้นเป็นมาตรฐานยุโรปยี่ห้อ Gio เนี่ยเซตนี้นะครับไม่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาก็เกือบล้านแล้วนะครับในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นใช้ของยี่ห้อ Teka นะครับคุณผู้ชม มีบานเก็บของต่างๆนั้นเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตรงกลางนั้นยังมี โต๊ะสำหรับเตรียมอาหารต่างๆมีลิ้นชักต่างๆครบเซตเลยนะครับ วัสดุดีมากครับคุณผู้ชมไอตัวที่เป็นหน้าท็อปตัวนี้สามารถทำเป็นเขียงได้เลยนะครับ แข็งแรงทนทาน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินตรงไปดูในโซนของสวนด้านนอกกันนะครับโถงตรงนี้นะครับระดับความสูงเท่าที่ผมดูจากสายตาน่าจะประมาณ 6-7 เมตรนะครับเป็นโถงโล่งเลย แล้วก็บันไดตรงนี้เป็นบันไดขึ้นชั้น2ไปหาห้องนอน2ห้องด้านบน ฟากขวานี่เป็นพื้นที่ดูทีวีตรงขยับ ตรงเข้ามาด้านนอกตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่สวนที่3สวนชั้นใน เป็นสวนหินนะครับคุณผู้ชมฟากซ้ายนั้นเป็นห้องรับแขกด้านขวานั้นเป็นห้องนอน ตรงนี้ เป็นกระจกบานเฟี้ยมนะครับซึ่งเป็นกระจก temper ราคา สูงพอสมควรนะครับเวลากระจกแตกนั้นด้านในของกระจกนะครับมันจะมีฟิล์มคั่นไว้และมีกระจก2บานมาประกบกันนะฮะเวลากระจกแตกต่างๆ จะไม่ทำอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะครับซึ่งเป็นสระเด็กนะฮะบ้านหลังนี้ติดอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือเรื่องสระว่ายน้ำด้านในเล็กไปนิดเดียวอย่างอื่น perfect ครบหมดนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นห้องรับแขกชั้นนอกนะครับซึ่งด้านนอกเนี่ยมันจะมีประตูที่เราสามารถเปิดได้ทุกบานเลยนะครับเพื่อรับลมรับแสงรับบรรยากาศจากภายนอกได้ ตรงเข้ามาด้านนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสวนที่เชื่อมต่อระหว่างโรงจอดรถนะครับเข้ามาด้านในเวลาเรามีแขกมานะครับให้แขกเข้าจากตรงนี้ได้แล้วก็อยู่ในโซนรับแขกที่กันเอาไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ ในฝ้าของด้านในนะครับตรงนี้จะเป็นที่นั่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นนั่งกับพื้นนะครับแล้วตัวฝ้านั้นก็เป็นฝ้าไม้ระบบแอร์ของบ้านนี้นะครับเป็นระบบแอร์ที่ใช้ในโรงแรมนะครับมีคอมเพรสเซอร์แอร์แค่ตัวเดียวแล้วก็สามารถใช้งานได้ทั่วบ้านเลยเป็นตัวแอร์4ทิศทางนะครับ ตรงนี้ยังมีจุดเชื่อมต่อออกไปตรงสวนตรงกลาง ประตูนะครับในแต่ละบานนั้นบานใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะเป็นบานสไลด์ ที่ผมชอบอีกอย่างนึงนะครับ คือระบบไฟของบ้านนะครับ แค่ระบบเป็นระบบ smart home ไม่ว่าจะเป็นไฟทุกจุดของบ้านนะครับ เปิดปิดผ่านมือถือได้ แค่ตัวระบบนะครับ ก็ประมาณ 300,000 แล้วนะฮะคุณผู้ชม ในฟากด้านขวาอันนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ มีชุด built-in ขนาดใหญ่ เท่าที่ผมดูนะครับคุณผู้ชมขอเน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือวัสดุต่างๆในบ้านหลังนี้นะครับ เป็นวัสดุที่ดีทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ สวิตช์จะเป็นสวิตช์แบบ smart home นะฮะ อันนี้จะสั่งผ่านมือถือได้หมด ตรงเข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ชั้นล่างอีกห้องหนึ่ง ซึ่งห้องนี้นะครับก็จะกั้นไว้เป็น2ส่วน ส่วนด้านนอกกับส่วนด้านในตรงโน้น อันนี้ทำเป็นห้องนอนได้นะครับ หรือจะทำเป็นห้องทำงานชั้นล่างได้ มีห้องน้ำในตัว จุดนี้นะก็ยังเป็นประตูบานสไลด์ เดี๋ยวผมช่วงท้ายๆคลิปนะครับ จะมีพาคุณผู้ชมไปดูการใช้งานของประตูในบานต่างๆด้วยนะครับ อันนี้มีห้องน้ำในตัว ตัวต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นหัวใจหลักของตัวบ้านเลยนะครับ เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างพื้นที่3ส่วนด้วยกัน ส่วน2ห้องรับแขกเชื่อมกัน แล้วก็มีห้องนอนฝั่งนี้นะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างก็จะเป็นความทันสมัยของบ้าน แล้วก็วัสดุของบ้าน การใช้งานต่างๆ นั้น smooth เลย ตรงนี้ยังมีระแนงกันแสงนะครับ เวลามีแดดส่องเข้ามานะฮะ ก็จะกันแสงไม่ให้กระทบเข้ามาด้านในบ้าน ในส่วนฟากด้านขวา นอกจากครัวที่เป็นครัว ฝรั่งชั้นในนะครับ ยังมีครัวไทยไว้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เวลาคุณผู้ชมทำกับข้าวทำอาหารหนักต่างๆ ก็ใช้ครัวนี้ได้ ด้านซ้ายตรงนี้ยังมีตู้เก็บไวน์นะครับ ด้านขวาตรงนี้เป็นห้องน้ำสำหรับแขก 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำครับ สุขภัณฑ์นั้นเป็นยี่ห้อคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นไปดูชั้น 2 กัน ตัวพื้นอันนี้เป็นพื้นไม้นะครับ ผมเข้าใจว่าด้านในอาจจะเป็นเหล็กนะ แล้วก็หุ้มด้วยไม้ แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปถามอีกที ขึ้นมาชั้นบนนะครับ ในส่วนที่ เป็นพื้นนะครับ เป็นพื้นเหมือนคล้ายๆลามิเนตบ้านเราอะครับ แต่ว่าในเกรดที่เขาใช้ที่นี่เนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งเท่าที่ผมดูแอบดูราคานะครับ แพงมากฮะ ไอตัวพื้นเนี่ยนะครับ ชั้นล่างก็เหมือนกัน ชั้นล่างนั้นจะเป็น กระเบื้องนะครับ ราคาตารางเมตรหนึ่งเกินหลักพัน ตรงเข้ามาข้างในนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ เลยออกมาตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นฝ้าของหน้าบ้านนะครับคุณผู้ชม แล้วก็หลังคาแดงๆตรงนู้นเป็นโรงเรียนนานาชาติเกรซ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่จุดไหนห้องไหนของบ้านนะครับ แต่ละห้องแต่ละส่วนนั้นก็จะได้วิวที่แตกต่างกัน เลยไปด้านหลังนะครับ ในฟากนี้ก็จะเป็นห้อง walk-in closet อันนี้เป็นห้องใหญ่ๆเลย ตรงเข้าไปตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ มีอ่างอาบน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็ สุขภัณฑ์คอตโต้ กระเบื้องนั้นปูไว้ครบอย่างดีเลย ผมแอบดูในซอกต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของการก่อสร้างนะครับ การทำงานต่างๆนั้น เพอร์เฟกต์ทุกจุดเลยครับ จุดนี้ยังมีห้องแต่งหน้าสำหรับสาวๆอยู่มุมนี้อีกหนึ่งมุมนะครับ กระจกทุกบานนั้นมีไฟนะฮะ กระจกที่ใส่ในห้องน้ำ อันนี้ยังมีประตูเป็นบานสไลด์นะครับ ถ้าสไลด์ปิดมาปุ๊บตรงนี้ก็จะทึบแล้ว ในส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนอนใหญ่กับห้องนอนชั้น2ห้องนี้อีกห้องหนึ่งนะครับ ด้านในยังไม่ได้ตกแต่งอะไร ก็มีประมาณนี้ มีห้องน้ำในตัว วัสดุดีครับ คุ้มค่าคุ้มราคา ขาย 22,500,000 บาท อันนี้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ในบ้านทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูชั้นล่างกันต่อนะฮะ ท้ายๆคลิปอย่าลืมนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินแบบ ดูในการใช้งานของประตูต่างๆเรียนแจ้งอีกทีนะครับระบบแอร์เป็นระบบ VRV นะครับแบบ4ทิศทาง สั่งงานนะครับผ่านทางโทรศัพท์ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นไฟเป็นประตูนะครับประตูรั้วต่างๆก็สั่งงานผ่านโทรศัพท์ทั้งหมดเลยนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในโซนข้างหลังกันในโซนที่เป็น ทะลุออกหลังบ้านนะครับ ในส่วนนี้นะครับยังมีเป็นประตูสไลด์ปิดถ้าปิดปุ๊บดูไม่ออกเลยข้างในยังมีห้องอีกนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องที่ ห้องเซิร์ฟเวอร์ของบ้านด้านขวานั้นเป็นห้องซักผ้าเลยเข้ามาด้านหลังก็จะเป็นชุดที่ระบบแท้งน้ำต่างๆระบบน้ำมี2ระบบนะครับทั้งประปาหมู่บ้านแล้วก็ของ ส่วนภูมิภาคนะครับระบบไฟเป็นไฟ3เฟสมีหม้อแปลงส่วนตัว ตรงไปอีกนิดด้านนี้ยังมีประตูทางออกอีกด้าน อันนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ระบบนี้นะครับถ้าเราใช้เยอะก็จะใช้ไฟเยอะถ้าเกิดว่าเราใช้น้อยก็จะประหยัดไฟตามตรงนั้นเป็นห้องแม่บ้านนะครับคุณผู้ชม การทำงานของแอร์นะครับเจ้าของบ้านแจ้งมาแล้วนะครับว่าไม่ได้เปลืองนะครับถ้าเราเปิดตัวเดียวการทำระบบการทำงานก็จะน้อย ถ้าเปิดทั้งหลังแอร์ก็รับไหว ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซักผ้านะฮะ เก็บให้ละเอียดทุกจุดเลย จะประมาณนี้ บ้านน่าอยู่น่าสนใจครับบ้านสวยบ้านหรูผมแนะนำหลังนี้เลยครับซื้อแล้วคุ้มค่าคุ้มราคาน่าอยู่จริงๆขายบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะครับสามารถนัดชมได้ทุกๆวันเลยในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูต่ออีกสักนิดหนึ่งนะฮะ
อันนี้เป็นตู้รองเท้า ลองเปิดดูสิ นี่เป็นกระจกแล้วก็ มันก็สไลด์ได้หมุนได้ ไหนดูฝั่งนี้สิ ตู้รองเท้านี่อยู่ตรง ด้านขวาเลยครับจัดเป็นตู้ลองขยับฝั่งนี้ดู <coughs> โอเค มีเพียงพอฮะใส่ได้เป็นร้อยคู่เลย เดี๋ยวไปดูข้างในสิ ในส่วนของ ข้างในนะครับ อันนี้เป็นประตูแบบโหหนามาก แล้วก็ ตรงด้านซ้ายของห้องนี้นะฮะ ก็คือเป็นบานสไลด์เหมือนกันเป็นประตูบานใหญ่มาก นี่ แอร์ก็เป็นแอร์ฝังผนัง ทุกประตูเปิดออกไปข้างนอกเนี่ยเขาจะแยกบาน แล้วไม่มีกลอนนะครับเพราะว่าเปิดได้เฉพาะจากด้านในเท่านั้น ซึ่ง ในแต่ละส่วนเนี่ยในแต่ละบานก็จะแยกไว้หมดเลย <coughs> อันนี้เปิดแยกบานได้หมดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ประตูตรงนี้อันนี้แบบเป็นบานสไลด์ซึ่ง เป็นกระจก temper นะครับ temper แบบ2ชั้นแล้วก็มีฟิล์มอยู่ตรงกลางซึ่งเวลาเขาแตกเนี่ยมันจะไม่แตกเป็น ละเอียดนะครับแตกแล้วยังเป็นฟิล์มเกาะไว้อยู่ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย พอเวลาเปิดนะฮะเอานัดเปิดเลยเปิดรูดโชว์เลย เปิด2บานแรกปุ๊บ ขันข้างในแล้วก็ อีกจุดหนึ่ง พอดันออกมา สไลด์ นี่สไลด์เลยสไลด์เบาๆนะฮะสไลด์เบาๆมันก็ไปละ เห็นไหม นี่เห็นป่ะโอ้เปิดได้2ฟากเอาฟากนี้ด้วยฟากนี้ด้วย ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นร่อง แบบนี้ แล้วเวลาเปิดเนี่ยเวลาสไลด์มันก็จะง่าย ดูนะฮะเวลาเปิดก็แค่กดเบาๆ1 2เป็นบานเฟี้ยมนะครับ ตัวประตูนั้นจะสูง น่าจะประมาณ3เมตรมั้งเนี่ย3เมตรไปอย่างน้อย 3.2 อาจจะ 3.2 สูงชะลูดถึงชั้นบนแล้วก็ต่อเนื่องขึ้นไปอีกอันนี้มันมากกว่า6เมตรแน่นอนเผลอๆ7เมตรนะครับ เนี่ยพอเปิดตรงนี้ปุ๊บนะฮะ มันจะมีความเชื่อมต่อตั้งแต่ในบ้าน ออกมาถึงนอกบ้าน เห็นไหม ช่วงที่เป็น นัดเดินไปตรงนู้นหน่อย ช่วงที่เป็นฤดูหนาวก็ตั้งบาร์บีคิวตรงไหนเอ่ย เอาตรงนั้นเลยใช่ไหม วางเตาข้างล่างได้นะต้นไม้ต้นใหญ่ๆอันนี้เราดูเหมือนกับมันจะไม่ใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในกล้องแต่เมื่อเอาคนไปเทียบดูเนี่ยมันจะใหญ่มากนะลองเดินดู ลงไปที่สระว่ายน้ำข้างล่าง เนี่ยไซส์มันจะใหญ่ ใหญ่มาก แล้ว รั้วโอ้โหรั้วนี่ นู่นอะ4 เมตรนู่นแหละสูงมาก โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตรงนู้นกัน เดินเข้าไปเลย แล้วผมชอบตรงนี้นะครับตรงนี้เขาจะมี ระแนงข้างบน ทำเป็นระแนงไม้ กลางคืนน่าจะสวยไปอีกแบบ แล้วก็นี่ทางนี้ ทางนี้มั้งประตูตรงนี้ประตูตรงนี้ โอเค ลำโพงนี่ไม่ให้นะครับชุดละ 300,000 อันนี้เป็นห้องที่ไปในส่วนของด้านหลัง เขาจะทำเป็นประตูบานเลื่อน แล้วระบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆก็จะอยู่ในนี้ ก็คือเวลาเราปิดปุ๊บนี่แทบที่จะ ไม่รู้เลยนะว่าข้างในมันเป็นยังไง เพิ่มความเป็นส่วนตัว ผมสังเกตนะครับเห็นกล้องแบบนี้ ทั่วบ้านเลย มีกล้องตัวใหญ่ไม่พอแล้วกล้องตัวเล็กๆอีก ระบบน้ำอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราไปดูตรงข้างบนต่อนะ ต่อท้ายนี่นะครับที่ผมอยากจะให้ดูก็คือดูในส่วนของประตูต่างๆที่ฟังก์ชันการใช้สอย นะครับอันนี้แนบสำหรับท่านที่สนใจแล้วก็ดูถึงจุดนี้นะครับนี่มาดูข้างหลังต่ออีกนิดนึง ผมชอบครัวมากครัวโห สวยอะ่ะ ดูสิ เป็นระบบ soft close soft close แบบ น่ารัก แล้วก็ top นี่แข็งแรงมากนะครับ เครื่องล้างจานต่างๆนู่นนี่นั่น จะให้ดูประตู ไม่ใช่อะไรหรอก ประตูมันน่ารัก แล้วก็ข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยลงมาปิด คืออันนั้นเปิดไว้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มอยู่ เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมข้างบนหน่อย อันนี้เป็นไม้นะครับ น่าจะเป็นเหล็กแล้วก็เอาไม้ประกบนะ อ๋อนี่พื้นเนี่ยเป็นเหมือนพื้นกระเบื้องยางแต่ว่านำเข้าจากญี่ปุ่น เป็นเกรดญี่ปุ่นเลยนะฮะ แล้วก็ นี่ดูประตูบานนี้ อันนี้เป็นบานเลื่อนนะครับบานเลื่อนซึ่งเลื่อนเปิดปิดได้ เป็นแผ่นเลยแล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แบบนี้นะครับมีทั่วบ้านเลยฮะแอร์ก็เกือบล้านแล้ว โอเค เห็นไหม พอกั้นปุ๊บก็จะเป็นผนังละ นี่อันนี้คือด้านใน สวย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 จริงๆ โอเค เคลียร์เดี๋ยว ถ่ายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับเฮ้ยตู้ไวน์ตู้ไวน์ ลืมบอกไปมีตู้ไวน์ด้วย นี่ตู้ไวน์ ตู้แช่ไวน์ หมดแล้วครับ